อันนี้ก็อ่าอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะครับ ก็จะมีข้าวเจ้า แล้วก็ข้าวสวยแล้วก็ข้าวเหนียว แล้วก็นั่นไงทักทายหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะพอดีว่าวันนี้ย้ายเข้ามาอยู่ในหมอนค่ะ ก็จะทำอะไรไม่ได้นิดนึงลำบากค่ะ ตอนนี้พ่อกำลังเล่นอยู่ค่ะ ดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลย
อืมอืมปันไดอีหลาสิเศร้าซึมลูกหึได้หยอกผัวเด้อเออ คือบ่หยอกกูวะบ่เศร้าจะเกียจะจีงอจังไดเลย สามวันดีสี่วันลายเมียกูก็เด้อลูกก็บ่อยากหยอกปานใดเนาะได้ลูกก็ได้ลูกทรพีสวยทำไมซึมจัง ฮะยังไม่หายเหรอลูก โอ้ นี่ไง สาขาสาขา
ค่ะว่าไงคะโหอยู่ในนี้อึดอัดมากเลยค่ะ อยากออกก็ออกไปไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ค่ะ <sighs> เฮ้อทรมานมากเลยอยู่ในเนี้ย ย้ายมาอยู่ในหมอนบางทีก็ย้ายไปอยู่ในต้นไม้ทีกลางคืนถึงจะเข้าหมอนได้ค่ะ เพราะว่าก็ออกมาได้ตอนกลางคืน เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยต้องมาอยู่ในต้นไม้กลางคืนก็ต้องมาอยู่ในหมอน ย้ายไปย้ายมานั่นแหละค่ะ บางครั้งก็แบบว่าลำบากมากเลยค่ะ ต้องรอกลางวันเอ้ยต้องรอกลางคืนถึงจะเข้ามาเล่นกับพวกเขาเจ้าได้ แต่บางทีพวกนั้นก็สัมผัสไม่ได้ว่าหนูอยู่ในหมอนค่ะ
เสียงนิดหน่อยนะรักมาแต่ทางไหน
หาจากอีสานก็นี่แม่ อืม
ได้ยินเสียงที่สามโดนแล้ว
อืมบ่ได้ยินเสียงไหนนี่ไงสากไง อ่า
สวัสดีเจ้า
เอาเขาว่าเสียงอีสานมันตายไปแล้วได้ล่ะ
อืมบ้าบอกกูท่านได้ตายอยู่ตายแต่หมากูบ่ทันได้ตาย อืม
สวัสดีค่ะทุกท่านอืมกินหอดกับก่อนเก่งนี่แหละวะพอได้หายว่าปุ่นอยู่
แต่ล่าสุดบักเก่งมันมักเอาไอ้สวยเข้าไปนอนในห้องนะครับ มันมักมันพากลูกพากกันพากลูกของผมออกไปจากชีวิตผมนะครับ ตอนนี้พากออกไปทุกคืนแม่แม่
มาหลอก
เอาไปเอาบางเดียวเอาไปตัวเดียวเอาไปแม่งเบิดสามตัวเนาะ
มาหลอก
แล้วแม่งก็เหงาแม่บัดนี้แม่มาจากของตายรักหมาเฮาเบิดเบิดเหล่าแม่แม่อื้อ
ก็เหมือนเราตัวกันออกไปเต้นสวยกับยานที่สวยเมา
เออ เอาไปเบิดเนาะอันแต่ขอดีอีสากได้แม่ที่มันที่ที่น้องสากเสียชีวิตไปแล้ว แต่น้องสากตอนนั้นที่มีชีวิตอยู่ไม่สามารถขึ้นไปตรงนั้นตรงนี้ได้นะครับ ขึ้นลำบากตอนนี้น้องเข้าไปอยู่ในหมอนพูนปีนฮอดตู้เย็นบุญ
มันดื้อดิเดี๋ยวนี้
อืมมันดื้อบุญมันขึ้นตู้เย็นบุญบุญบางเทียหมอนก็อยู่เติ้งตู้เย็นแน่ที่หลังตู้เย็นแน่บางเทียก็อยู่นั่นอยู่นี่แน่น่ะพุ่นน่ะ อืมข้างบนเป็นไงบ้างลูก
โอ้ตอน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 ยังมีชีวิตอยู่ทำอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ อืมไอ้ขึ้นมาแล้วลงไม่ได้ค่ะเอาลงได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่แบงค์
อ่าลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
นำไปใส่ไหล
จะไปไหนต่อทีนี้จะไปไหนต่อ
ปวดเยี่ยวอ่ะพาไปฉี่หน่อย
อ่าได้พาไปแม่เห็นอีสากบ่
เอาท่านไปเยี่ยวแหม่
โอ้แบ่งเปิ้นเป็นเงียววังหันเนาะ
เออมันเข้ามามันจะเป็น
นี่ทายเลย จากจาก อย่าไปเอิ้นนี่สาก
มันสิเป็นวัด
โอ้ย ให้ปล่อยไปเงี้ยวกับไปเงี้ยวโดนเว้ย แม่มาอุ้มมันเข้าไปแน่ ยายมาแล้วเห็นไหมยายมาอุ้มสากแล้ว
ก็เลยสิย่าน
ยายหนูหนูขับขับไม่ได้ยายเอาหนูเข้าบ้านหน่อย
อีหลาบ่
ยายอย่ายกหัวที่อุ้มตัวเออ
อีหลาไปเกิดแล้ว อีหลาบ่อยู่ดอก
อืม
เกิดไปถึงป่าแล้ว
เอ้า
เจ้า
มันมาเหี่ยวน้ำปุ่นนี่เป็นบอลนะมาเห็นอยู่
นั่นเห็นบ่ซ้ำนั่นล่ะ
ไป เข้าบ้าน
เฮ้ย
ฮ่า
สลอเอ้ย
ค่อยว่าค่อยอาการหนักแล้วตอนนี้พ่อได้ไปหาหมอได้ย่าย
มื้อแล้วกูได้ไปหาหมอ พากูเป็นบ่ายแล้ว
หมอแต่น้ำหมอนไปแต่ละมือเว้ย